Be the chosen one.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง JiwJeed Channel นะคะ
I trained myself for this under the
เดี๋ยวเรามาไต่ rank กันค่ะทุกคน ไป let's go เลยลืมเปลี่ยนตัวละครอีกแล้ว ไฮขอชนะที่เธออุ๊ยมาสองโอ้โห ระวัง จบแล้วเหี่ยว
I don't give up.
มาทุกคน
That's not how you win a race.
ไปเลย let's go ไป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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอืมอือหือเพื่อนทำดีที่สุดแล้วเพื่อน
I don't give up. That's not how you win a race.
มา จัดไปจัดไปมาดิไม่มีใครมางี้เหรออุ๊ยนั่นไงโอ้โหเล่นโง่มากครับสุดยอดเฮ้ยสุดยอดมากทุกคนเขาสุดยอดจริงๆ มาเราจะคุ้มกันนายเอง
I don't give up. That's not how you win a race.
มาไปเลยเออดิ โอ้โห
Thanks.
โอ้ เฮ้ย แพ้เลย เฮ้ย แพ้เลย
I don't give up. That's not how you win a race.
ทุกคนมันเป็นเกมไวมาก คือ คือคนนั้นตายก็คือเราแพ้เลยอะ เขาแบกเราจนหลังหักเลยอะ ทุกคนคือเลยเล่นกากมากอะวันเนี้ย จริงๆก็กากทุก อี พี อืม อืม เงียว อื้อหือ จบเกม โอเคทุกคนยอมแพ้แล้ววันนี้ พักก่อน โอเคค่ะ อี พี นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า โอ้ แล้วคือได้ที่สี่ สองเกมติด